สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สาม ลีกครับ คู่แรกครับ อาร์เซน่อลพบกับไบรตัน คืนนี้เวลา สามทุ่มไบรตัน ยังคงมีฟอร์มที่อ่อนกว่าเจ้าถิ่นสุดๆ เนื่องจากอาร์เซน่อลชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ สอง จาก สิบหก เกมลีกที่ผ่านมาเก็บ สามสิบหก แต้ม รั้งรองจ่าฝูง แถมผลงานในบ้านยังดูดีกันสุดๆ ฟันธง อาร์เซน่อลกอดชัย คู่ที่สองเบรนท์ฟอร์ดพบกับแอสตัน วิลล่า คืนนี้เวลาสามทุ่มแอสตัน วิลล่า ยังไม่แพ้ใครตลอด แปด เกมท้ายที่ผ่านมาทุกรายการ เสมอ สอง บ่งบอกถึงขุมกำลังแนวรุกสุดแข็งแกร่งของพวกเขา ส่วนเบรนท์ฟอร์ดล่าสุดเพิ่งบุกไปพ่ายทีมบ๊วยของตารางอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ดูแล้วเกมนี้ไม่น่าหวัง คู่ที่สามลาซิโอพบกับอินเตอร์มิลาน คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้าลาซิโอทำผลงานเกมเหย้าออกมาได้ดูดีไม่น้อยจากสถิติชนะเจ็ดเสมอสามตลอดสิบเกมเหย้าท้ายสุดที่ผ่านมา บวกกับทางด้านของอินเตอร์มิลาน ยังไม่สามารถบุกไปเอาชนะคู่แข่งได้เลยตลอดสิบเกมที่พบกัน คาดเกมนี้ลาซิโอโชว์เหนือ คู่ที่สี่ลาดพันมาศพบกับคาดิสคืนนี้เวลาเที่ยงคืนคาริงคาดิสชนะสองเสมอเจ็ดแพ้เจ็ดจากสิบหกเกมลีกที่ผ่านมา ฟอร์มอ่อนกันสุดๆ ขณะที่ลาดพันมาศ ทำผลงานเกมเหย้าออกมาได้ดีไม่น้อยจากสถิติ ชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งตลอดเจ็ดนัดเหย้าในเกมลีก ฟันธงลาดพันมาศมาเต็ม คู่ที่ห้าลีดพบกับเปเอชเช คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้าเปเอชเชยังไม่แพ้คู่แข่งเลยตลอดสี่เกมท้ายที่พบกัน บวกกับฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา ด้วยสถิติชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ตลอด สิบห้า เกมที่ลงแข่งในลีก คาดเกมนี้ เปเอชเช แต้มบวก ห้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ